ใส่เกลือ
โอเคเลยตอนต้มเย็นนี่พอดีอยู่แล้ว
พอดีครับ เนาะ
พอดีลูก
แล้วแกะ นางอ่อนแบบนี้กินเบิดแล้วอ่อน
อันนี้นางผึ้งนะครับตอนที่จะเอานางของผึ้งนะครับ โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้อง มื้อนี้พ่อเอาให้เบิ้งมื้อนี้ครับ
ขึ้นขึ้น
โอ้ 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 โอ้งามเลยน้ำพันมันแตกแล้วนะพ่อเนาะ
ไม่นี่มาเนี่ยพอมาต้มเลยต้มเลยนะแต่เราต้องแยกได้ มันสิงามนะนะ ถ้ามีนางแก่เขาก็แยกออก นางอ่อนแบบนี้กินเบิดแล้วอ่อน
อันนี้นางผึ้งนะครับ นางผึ้งเป็นแผ่นของผึ้งเลย นะพ่อเยื่องไฟไปได้ฐานนั่นนะครับ เป็นแผ่นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาต้มเดี๋ยวนี้บ้านนี้ ฮ้อนบ่ ตองได้แล้วบ่เนี่ยครับ
ได้แล้ว ได้แล้ว
นี่แหละวิธีการเอาผึ้ง
พร้อมที่ ตองแล้วก็ปรุงแบบนี้
อันนี้ขั้นตอน
ยกยกไว้นะ
ขั้นตอนที่จะเอานางของผึ้งนะครับ โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้อง โอ้โห อันนี้คือนางผึ้ง แต่ว่าบ่ให้แย่ง จุ่มน้ำพอวะ โอ้ โอ้มันเอาแนวนี้เนาะเอานางผึ้ง
ใช่
โอ้นี่ภูมิปัญญาชาวบ้านนะพี่น้อง
มาอีกมุมนี้ลูก มา
ไม่นี่ต้องผ่าครึ่งนะครับ ผ่าแล้วก็ นี่
ยกขึ้นยกขึ้น
ภูมิปัญญาชาวบ้าน บ่เคยเอาจักเทื่อ มื้อนี้พ่อเอาให้เบิ้งมื้อนี้ครับ
ยกขึ้นยกขึ้น
บ่ให้จุ่มน้ำ
บอสเราจะบีบออกได้ลูก เราบีบน้ำผึ้งออก
เป็นหยังเขาก็ต้องใส่ไม้นะนี่มันฮ้อนนะครับพี่น้อง มันฮ้อนเพราะว่าเขาต้มมันฮ้อนมาเทเลยเพราะว่าเขายกออกจากหม้อมาเทเลย อันนั้นบ่ใส่ไม้จับบ่ได้เพราะว่าฮ้อนแห้งครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยบ่พอบีบเอาแค่น้ำมันเบิด
เทใส่ถาดแบบนี้
เทใส่ถาดบ่มันครับ
แน่นแล้วก็ปรุงมันปรุงเลยพวกมันฮ้อนนะเอาถาดมา
เนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งตอนเทใส่ถาดบ่นะครับ
ปรุงเลยครับถ้าปรุงแซ่บก็คือแซ่บรสดีบอกเกลือบอกน้ำรสพอกินเป็นนะ
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ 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 ปาดโธ่ โอ้โห เนี่ย เป็นแบบนี้เลยครับ นางผึ้ง นางผึ้งป่า ปรุงบ่เนี่ยครับ อ่า ปกติเพิ่นใส่อย่างพอใส่แต่เกลือก็แซ่บแล้วเนาะ
เออเอออยากใส่รสดีแล้วแต่ปรุงไหมให้แม่ตัวมาปรุงได้เฮ็ดเป็นค่อยเคยเฮ็ดกินนะผมเคยเฮ็ดกะเพราได้
เนี่ย เดี๋ยวให้แม่เพิ่นปรุงครับ เดี๋ยวสิพิสูจน์เพิ่น เพราะว่าให้แม่เพิ่นปรุง โอ้โห นี่นะต้มเอาแต่นางอ่อน
มาปรุงแม่พวกมันฮ้อนนะมันสิเข้ากันนะฮะน้องแม่ตัวมาปรุงเออพวกมันฮ้อนนะให้ปรุงเลยนะมันก็สิเข้ากันเกลือหยังโหยกับพอดีเลย
แม่นบ่
ได้ล่ะมือกุ๊ก <laughs> โอ้เฮ็ดได้ยังมันบ่แซ่บบ่
หมูกุ๊กยังขั่วนั่นอยู่
อื้อหือ แซ่บนี่แม่มาแล้ว อืม แม่มาพอดี อืมแซ่บ อุ้ยแซ่บ แซ่บบ่แยะเลย
ปรุงแม่เกลือบ่หรือใส่รสดีปรุงแม่ให้ปรุงปรุงแล้วก็ขลุ่นเลยนะทีนี้นะ
ยายจ้อยปรุงบ่แม่ ปรุงแม่
เอาช้อนไมโคร
แม่ปรุงครับ
ก็เอารสดีเอายังมาใส่เลย
เด้ในโรดีจักแม่สิใส่หยังไงกับแม่กับปรุงรส
รสดีกับเกลือเอาพอดีเลย
ก็ใส่แค่นี้เลยลูกใส่แค่รสดีเออ
ใส่แค่โรดีบ่เอ้า
เกลือเล็กน้อยนะซิมเดี๋ยวแม่ไปเอาเกลือ
อย่ามาให้มันจะพิสูจน์นะโอ้ยอย่าเฮ็ด
อ่ามันสิเค็มเกินเรากินบ่แซ่บได้ถ้าว่าจางกับบ่บ่
อืม เอาอย่าให้แม่มันปรุง
แล้วแต่เฮ็ดนะบ่
โอ้
บ่กุ๊กเฮ็ดพอดีแซ่บ
เดี๋ยวแม่เอาเกลือก่อน
แต่ตัวนี้ต้มกับผึ้งมันลูกมันสิเป็น
อันนี้ใช้ต้มมะเฟืองเลย
อืมเนี่ยอย่าอย่าไปนะมันถ้ามันมีผึ้งมันสิขึ้นเวลามันเย็นแล้วมันสิเป็นก้อนเอง
น้ำมันนี่เหรอบ่พอมันจะเป็นไข่อีกบ่
แม่นอย่าเผาที่ แม่นเฮาก็คอยซาวเอานะมันเป็นผึ้งบัดนี้อย่า
โอ้ น้ำตัวนี้พ่อบอกว่ามันจะเป็นไข่ของผึ้งครับถ้าเกิดว่าน้ำมันเย็นแล้วตอนนี้มันยังบ่เกาะโตกันเพราะว่ายังร้อน
พี่แต่มันบ่มีผึ้งหลายดอกตัวนั้นตัวนี้มันสิได้ผึ้งนะแต่ได้บ่หลายดอกผึ้งแต่ตัวนี้มันสิเป็นผึ้งแต่ตัวนี้บ่ค่อยมี
อ๋อ
เนี่ย
นี่นะครับพี่น้องมาเบิ่งวิธีการปรุงนางผึ้ง
โอ้มีแต่แม่เพิ่งทั้งเบิดเลย
พอเอาไฟพอก็ได้ครับ
ไฟบ่
ใส่เกลือ ต้องปรุงตอนร้อนๆเพราะว่าเครื่องปรุงที่เราเทลงไป มันจังละลายซึมเข้ากันครับ นี่ แม่แม่เพิ่ง
โอ้มีแต่แม่เพิ่งเถอะลูก
เป็นเลยบ่
มึงได้ไหม มันเข้าไปน้ำเลย
แต่ว่ามันสวีทเอาแม่เนี่ยที่พุ่น
บวีดอก
สองแม่สามแม่
อันนี้หมูเอามาขายให้
มันได้มันตอดอยู่นั่นเด้
นะครับหมูบ่าวแดง ไปหามาได้เพิ่นขายให้แต่ว่าหัวน้ำหวาน
ซิบมึงเนี่ยมาหามกับบ่พ่อจังใส่อีก โอ้โอ้ลูก
อืม
เป็นจังไดจางจะบอก
แม่จิ้มดูว่าพอดี
โอเคเลยตอนต้มเย็นนี่พอดีอยู่แล้ว
พอดีครับ เนาะ
อืมพอดีลูก
แล้วแต่
พันเห็ดนัวหลายปัญหามันเย็นเลยมันมันมันสิเค็ม
มันจะเค็ม
เอ้ยจะไปจะ
เนาะ เพราะ
แม่
กินอยู่
ว่ามันยังสิเปื่อยเครื่องปรุงให้เราเทลงไปมันยังสิละลายเข้าไปอีกอยู่เนาะ
แม่น
อือหือ
อยู่ไปกินนะบ่เฮ็ด
พ่อบ่ชิมบ่เป็นหยัง
อ่า โอ้โหบ่เป็นหยัง
บ่คือยาก คิดยากแต่
แซ่บแล้วลูก
เมื่อย
แนวอื่นพอวะ
พอมาแต่
อืม มาแต่ในเมืองมุก มาแต่ธุระมุก เอาแม่ชิมมาพี่น้องมึงนะจะคำ
โอ้ซ้อนกับใบอามาแล้วลูกเอ้ย
ดูเป็นยังเนาะ โอ้ยเหื่อออกอีกแล้วเหื่อออกไวแต่เนาะ
ครับ
แซ่บบ่นะครับพี่น้องนี่ก็คือ
แม่ลอยกินเบิดถาดดึงแต่พอแห้ง
อ่า โอ้ตอนนี้ว่ายังไม่ได้ต้มเนาะ
ตอนบ่ทันต้มเหรอ
แม่มันกินนางอ่อนตอนนี้ยังไม่ได้เอามาต้มอ่ะพี่น้องแต่ว่าตอนนั้นมันจะกินยากเพราะมันเป็นนางอ่อนอยู่อันนี้คือเอาวิธีการต้มแต่ว่าลืมลืมถ่ายตอนขั้นตอนนี้ว่าเป็นแผ่นแต่ก็เป็นแผ่นแบบนั้นแหละครับเป็นแผ่นคืออย่างที่พ่อไออ่าเยื่องไฟให้เบิ่งนะพี่น้องตอนที่ผมถ่ายนะเป็นแผ่นแบบนั้นแต่ว่าเอาเฉพาะตัวนางอ่อนนะเอามาลงน้ำมันร้อนแล้วมันสิเปื่อยเปื่อยแล้วก็กรองเอาคือจังที่พ่อกรองแยงแล้วก็เอาไม้นี่ไปแหละคิดง่ายๆแต่ว่าวิธีการปรุงต้องปรุงตอนร้อนๆให้เครื่องมันละลายเข้าไปกับความร้อนเลยครับแล้วมันก็สิซึมเครื่องเข้ากันอันนี้คือ อ่าผู้เฒ่ากินกับข้าวนะแม่เนาะกินกับข้าวก็ได้กินเล่นก็ได้นะครับผมเป็นนางผึ้ง
แม่นลูก แซ่บ
อืม หากินยากพี่น้องขออนุญาตลาพี่และน้องไปเพียงสำเนียงก่อนครับผมสวัสดีครับ